สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ก็มีเพื่อนๆขอมานะ อยากจะให้แนะนำนะครับมือถือเล่นเกมในงบราคา ห้าพัน บาทนะ ก็วันนี้ก็มาทำให้นะครับ ก่อนจะไปชมนะครับ ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง คัดมาให้แบบคุ้มๆและร้านค้าที่ไว้ใจได้อีกเช่นเคยครับ โดยตัวแรกที่จะมาแนะนำนะครับ ก็ยังไม่พ้นตัวนี้นะครับ Redmi สิบสอง ห้า จี นะครับ ให้ความรู้นิดนึงนะสำหรับการที่จะเลือกซื้ออ่ามือถือสำหรับในการเล่นเกมเนี่ยเราต้องดูชิปเซ็ตเป็นหลักนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ ว่าสัมพันธ์กันไหมครับ ตัวนี้นะครับชิปเซ็ตของเขานะครับเป็น Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับแรงพอกับ Snapdragon หกเก้าห้า นะ แต่ว่าดีกว่าตรงที่ว่าคุณได้ชิป ห้าจี แล้วก็ประหยัดพลังงานมากกว่านะครับผม โดยสเปคคร่าวๆขอแนะนำจากร้านค้าตรงนี้เลยแล้วกันเนาะก็เป็นนะครับ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับขนาดหน้าจอ หกจุดเจ็ดเก้า นิ้วเลยนะ ก็ถือว่าใหญ่นะ เป็น Full เอช ดี ด้วยนะครับ แล้วก็ชิปเซ็ตอย่างที่บอกไปเนอะ Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับ มาพร้อม Android สิบสาม นะครับ เล่นเกมลื่นๆแบบสบายๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าสามารถเล่น Asphalt เก้า ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น Genshin Impact ก็เล่นได้นะครับผม โดย Genshin เนี่ยปรับต่ำที่ หกสิบ frame rate ก็ยังเล่นได้ลื่นๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเอาให้ลื่นสุดๆก็เป็น สามสิบ frame rate ก็ได้นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับสำหรับ Redmi สิบสอง ห้า จี ร้านนี้ถูกที่สุดนะ ผมเช็คมาให้แล้ว แล้วก็เป็นของแท้มือหนึ่งแน่นอนนะครับ ลิงก์ร้านค้าอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้ราคาเหลือ สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับอ้อลืมบอกข้อพิจารณาไปตัวนี้คือเขาเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับสำหรับใครที่ชอบมิติซ้ายขวาตัวนี้ยังไม่ตอบโจทย์นะมาเดี๋ยวพามาดูตัวถัดไปครับรับรองคุ้มกว่าเดิมแน่นอนครับ ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้อาจจะเกินงบมานิดนึงนะครับ เป็น Infinix Note สามสิบ ซีรีส์แล้วกันนะครับ ตัวนี้มีทั้ง สี่จี และ ห้าจี นะ จะจะบอกว่าอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆไหวนะ ไป ห้าจี นะครับ แพงขึ้นมานิดนึงเนอะวันนี้น่าจะมีส่วนลดหรือว่ามีโค้ดนะ เพื่อนอาจจะต้องใส่โค้ดลดลงมานิดนึงนะครับ ก็อาจจะได้ราคา ห้าพัน ต้นๆนะครับผม ตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หน้าจอใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเป็น Full เอช ดี Plus ด้วยนะ ยังไม่พอนะครับ อัตรา refresh rate หน้าจอนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ถ่ายลื่นๆเลยนะสำหรับรุ่นนี้ สว่างสู้แสงได้ดีด้วยนะครับ ห้าร้อยแปดสิบ nit เลยนะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะ ชาร์จเร็ว สี่สิบห้า วัตต์ด้วยนะครับ ถือว่าชาร์จเร็วมากๆเลยนะในราคานี้นะครับ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะครับ เขาสามารถชาร์จไปเล่นไปได้นะครับ เพราะว่าเขาเสียบไฟเนี่ย เขาจะเข้ามาที่เครื่องโดยตรงนะครับ ทำให้เราสามารถเล่นเกมไปแล้วก็ชาร์จไปได้ด้วยนะ รุ่นนี้ราคานี้แทบไม่มีใครให้มาเลยนะครับ แม้จะเป็นมือถือเล่นเกมนะ แต่ก็ให้กล้องมาความละเอียดสูงมากเลยนะครับ ถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านเมกะพิกเซลเลยนะครับ สำหรับในรุ่น ห้าจี นะ กล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านครับผม ตัวนี้เป็นลำโพงคู่สเตอริโอเลยนะ แล้วก็มีการปรับจูนเสียงจาก เจ บี แอล ด้วยนะ ทำให้เสียงนี้มีมิติดีกว่ารุ่นอื่นๆเลยนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้คุ้มค่ามาก ถ้าเพื่อนๆเพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะ ตัวนี้จบทุกอย่างเลยนะครับ โดยในตัว ห้าจี นั้นนะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาทนะ เพื่อนๆจะต้องใส่โค้ดเพื่อช่วยลดราคาอีกนิดนึงนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ลิงก์สินค้าด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นร้าน Official เลยนะ ไปกดซื้อกันได้เลยครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับผม และแน่นอนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมเดี๋ยวจะรู้ว่าผมเปรียบเทียบกับมือถือมือสองเสมอนะครับ ตัวนี้ก็นำมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูเช่นกันนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ถ้าเพื่อนๆรับได้ว่าเป็นมือสองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นมือถือจากค่ายญี่ปุ่นนะครับ ค่าย Sharp นะครับ Sharp Aqous R ห้า จี นะครับ ดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าสเปคให้ฟังครับผม เริ่มที่หน้าจอก่อนเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ แต่หน้าจอเป็น สอง เค เลยนะครับ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะ เป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ แต่ว่า ไอ พี เอส แอล ซี ดี ของค่าย Sharp เนี่ยบอกเลยว่าคมกริบน้องๆ AMOLED เลยนะครับ ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon แปดหกห้า นะ บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปนะครับ เล่นเกมนี้เหลือๆแน่นอนนะครับสำหรับ Genshin Impact นะ เกมนี้ปรับกลาง หกสิบ frame rate เล่นแบบลื่นๆเลยนะครับ ไม่พอนะครับ ยู เอส บี เนี่ยเป็นแบบ สามจุดหนึ่ง นะสำหรับการ cast เกมอะไรเนี่ยได้เลยนะครับ แบตเตอรี่อาจจะน้อยนิดนึงนะ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์แต่ก็มีชาร์จเร็วให้นะครับ Android ตัวนี้อัปเดตได้สิ้นสุดที่ Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นะครับผม นี่นะครับดูนะครับ
Harganya di harga empat juta dia udah
บอกเลยว่าเล่นแบบ ลื่นๆเลยนะครับ นี่ หกสิบ frame rate นะ ครับ
lumayan nice dan juga sudah kompatibel banget.
ปรับระดับกลางครับ ดูดิครับ โอ้ โห
Dan untuk game performance gue
สุด ยอดจริงสมเป็น Snapdragon แปดหกห้า
menit dua puluh delapan
เลยนะครับ
Genshin Impact, dan di awal dua puluh menit main ini safe to say game performance-nya sangat bagus banget.
ไม่พอนะครับ เพื่อนๆได้กล้องคุณภาพดีด้วยนะครับ โดยเลนส์หลักของเขานะครับ กับเลนส์ telephoto นะ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แต่มี โอ ไอ เอส ทั้งสองเลนส์นะครับ แล้วก็เลนส์ Ultra Wide น่าสนใจมากๆเลยนะ เป็นความละเอียดที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลยนะครับ ให้ความละเอียดมาเยอะมากๆนะครับ เลนส์ Ultra Wide ตัวนี้นะ แล้วก็มีเลนส์วัดตื้นลึกแบบ สาม ดี ให้ด้วยนะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะสำหรับตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆรับได้ว่าเป็นมือสองนะ ร้านนี้จัดเลยไม่ผิดหวังครับผม แล้วก็ได้ความคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับสำหรับเจ้า Sharp ตัวนี้นะ เล่นเกมลื่นมากนะครับ แรงกว่า Xperia วันที่ผมใช้อีกนะ ลำโพงคู่นะครับ รองรับ Dolby Atmos นะครับ แล้วก็งานคุณภาพงานวิดีโอเนี่ยบอกเลยว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ถ่ายได้ถึง โฟร์ เค แล้วก็มีการสั่น โอ เอส ให้อีกนะ คือได้ครบทุกอย่างสมเป็นอดีตเรือธงเลยนะครับ ก็ลิงก์ร้านค้านะครับ ผมก็จะใส่ไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็ร้านนี้ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับ สินค้าคัดมาให้อย่างดีนะครับ แล้วก็สามารถแชทคุยกับร้านค้าได้ด้วยนะครับผม ราคาตอนนี้เหลือแค่ สี่พันแปดร้อยสามสิบเอ็ด บาทเองนะครับ แล้วก็มีโค้ดลดอีกนะ วันนี้ก็ใส่โค้ดลดก็จะลดลงไปอีกนะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะ ตัวนี้เป็นแรมสิบสองด้วยนะ รอมสองร้อยห้าสิบหกเลยนะครับ บอกเลยว่าจัดตัวนี้คุ้มค่าแล้วก็เหลือๆนะครับ ครบทุกรอบ <laughs> รอบด้านเลยนะครับ นี่ถ้าผมเห็นนี่ผมอาจจะไม่ซื้อ Xperia วันก็ได้นะ เพราะว่าผมเพิ่งจะเห็นนะ ผมบอกตรง <laughs> โอเคสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ